วัสดีค่ะ พี่น้อง พบพ้อกับช่องเอื้องสตอรี่ค่ะ มื้อนี้เฮาสิมาเสนอเมนู
จังโก้หมูจ้า
โอ้ เฮ็ดจั่งใด มีหยังแหน่
วัตถุดิบเลยก็มีพริก กระเทียม นี่สับไว้แล้ว มีกระชาย สมุนไพรก็ซอยแบบนี้เลย ละเอียดละเอียด พริกไทยอ่อนตัวนี้ มีต้นหอม มีโหระพา อันนี้นี่ใบมะกรูด แล้วก็นี่พระเอกของเราคือหมูนุ่มนั่นเองนะจ๊ะ รอบที่แล้วมีคนกินจังโก้เนื้อบอกว่ามันย่ำไม่ขาด รอบนี้ก็เลยเป็นจังโก้หมู มีคนติดใจจังโก้ของเรานะครับ
เดี๋ยวอัน เอาเฮ็ดวิธีเลย ทำเลย
เอาลงไปตำให้มันละเอียด
โอเค
คือเพื่อความรวดเร็วนะจ๊ะ เลย ล้างมือแล้วเด้อ
ล้างมือ บ่ต้องคะลำเด้อพี่น้อง
ล้างมือแล้วนะจ๊ะ
ล้างแล้วเรียบร้อย
คนที่ชอบกินกับข้าวที่ใส่ผักใส่สมุนไพรเยอะๆ เมนูนี้จะตอบโจทย์มากๆ เลยนะจ๊ะ
สมุนไพรค่ะพี่น้อง สมุนไพรแบบว่าเต็มถาด สากต้องรุ่นนี้
โอ้ย ทำไมขนาดมันคุ้นเคยอย่างนี้ โอเค เอาพอหยาบๆ ให้เม็ดพริกมันแบบว่า นี่
พริก
ประมาณนี้นะจ๊ะ อร่อยถูกใจ อนามัยถูกลืม เรียบร้อย เราจะทอดกระเทียมลง
แม่ครัวกับโปโลงเปงเลง แม่ครัวกับเปงเลงเปงเลง
ข้าวหอดใส่
เมนูนี้ใส่ทั้งหมูหรือไก่ก็ได้เนาะ
ใช้เนื้อสัตว์ทุกชนิดได้เลย จะเป็นงู เป็นลิง เป็นคาง เป็นอะไร
อย่าว่า อย่าว่า มันสิติด
เป็นหมู เป็นไก่ เป็นเนื้อก็ได้ แต่ว่าส่วนมากเขาจะใช้เป็นเนื้อ เพราะว่าเนื้อมันจะมีความมีน้ำนัวของเนื้อออกมา มันจะช่วยแบบชูรสได้ดีขึ้น แต่ไก่ก็จะมีความแบบนัวๆ ส่วนหมูก็จะมีความแบบชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ texture มันจะต่างกัน เติมน้ำมันนิดนึง พอได้เจียวกระเทียมกับพริกนะจ๊ะ
อันนี้เตรียมจานไว้พี่น้อง เตรียมจาน อัดเชย ผัดเชย อยากรู้จังเลยว่าใครเอ่ยของฉัน บอกข้างบ้านเตรียมจานเด้อค่ะเด้อ
อย่าลงเทิงครกเด้อ
นี่ ขวดค่ะ ขวด ขวดบักพริกลงค่ะ
เออ ไฟฮ้อน เราก็จะเจียว ให้มันหอม ให้กระเทียมมันแบบเหลืองสักหน่อยนึงแล้วค่อยลงเครื่องสมุนไพร อย่าใช้ไฟแรงเพราะว่าเดี๋ยวกระเทียมไหม้ มันจะไม่หอม มันจะเป็นกลิ่นไหม้ น้ำมันไม่ต้องใส่เยอะนะ เดี๋ยวมันจะเป็นความมันมากเกินไป ไม่อร่อย เริ่มแล้ว
บ่ต้องท่วมกระทะเด้อ
เริ่มแล้ว นี่แล้ว ตามด้วยกระชาย กระชาย พริกไทย แล้วก็ตะไคร้
มือล้างแล้วก็
ล้างแล้ว แล้วก็จะผัดให้เครื่องสมุนไพรของเรามันส่งกลิ่น ผู้ร่วมชะตากรรม ผู้ร่วมชะตากรรม
ช็อตนี้ก็คือต้องปิดหูดังไว้
ผัดให้มันหอมเลย อดเอา
จังโก้นี่จะเป็นดิสโก้เพชรนี่ พี่น้องเด้อ เราอยากเด้อ
ถ้าเป็นจังโก้เนื้อเราต้องปรุงก่อน เพราะว่าเนื้อมันสุกเร็ว แต่ว่าถ้าเป็นหมูเราก็สามารถใส่หมูได้เลย
หมูก็สุกเร็วคือกัน มันบาง
แต่มันก็จะไม่ได้เหนียวไง
ถามหาดูๆ เขาได้จังโก้
ต่อไป อันนี้ซอสซีอิ๊วดำ
นี่ก็
น้ำมันหอย
ตะหลิวออกนี่
ใส่ลงไปเลย
ว้าย มันสิเค็ม
ไม่เค็ม
ผงไปคือ
ผงฟรุ้งฟริ้ง น้ำตาล 1 ช้อนพอ แค่นี้
โอเค บัดนี้มันเบิดตลาด เบิดตลาด เขาด่าด้วยเขาหิว
หอมไง กลิ่นหอม ยั่วยวนใจ เสร็จแล้ว
อันนี้คือ
ปรุงเสร็จแล้วจ้า แล้วก็รอให้หมูสุก
เฮ็ดเร็วแต่เพราะว่าซอยบางบาง
นี่หอม เห็นไหม เริ่มหอมกระชายละ หอมสมุนไพร
มันทั้งสิหอม มันทั้งสิจางต่อละบัดนี้
พอ อ้าว บักพริกเหลืออยู่นิดนึง
บ่เป็นหยัง ใส่โดดไปเลย โดดกบเชือก ใส่ตะหลิวออกมาแม่ครัว โอ้ย พี่น้องฟังเสียงเอา
ต่อไปเราจะใส่เป็นต้นหอมแล้วก็ใบมะกรูดก่อน
โอ้ย หอม
ใบกะเพราไว้ใส่สุดท้ายแล้วก็ต้นหอม ใส่ลงไป
หุงข้าวลงไปเนาะ
โอ้ย กลิ่นหอมทะลุจอไปเนาะ ว้าว เป็นเมนูประจำบ้านไปแล้วนะ ตอนนี้ฉันไม่น่าทำเลย
เมนูจากตลาด
หอมมาก แล้วก็จะเอาน้ำต้มสุก
นั่นเลยน้ำดี น้ำ
เอาน้ำมาก่อน เอาน้ำมันลงก่อน
มันก็เริ่มสุกแล้ว
เนี่ย พอเป็นหมูเนื้อมันก็จะแบบมีความขาวๆ สีมันก็จะสดของความเป็นเนื้อ
สุกแล้วนะ สุกแล้ว ใส่บางมาก แกงสด ซีมกระบาด พี่น้องมาซอยกันซีมเด้อ ลาล่า มาแม่
มาแผนก มา QC
แผนกซีม หรือแผนกรอกิน
ใส่น้ำนะ แต่ว่าชิมก่อน
ชิมก่อน
เป็นไง
กุ๊กก็จะมีหยัง แล่นหาทัพพี แล่นหาช้อนอยู่บ่เซา เชฟกระเทือน
ขี้มูกอะไร
ปิดเลย
แซ่บอยู่เทิงฟ้า ย่านเทวดาลงมากินนำ
พอแล้ว หมูมันสุกหมดแล้ว
เราจะปิดเลยนะจ๊ะ
ปิดเสร็จแล้วก็ใส่
เสร็จปุ๊บ แล้วก็หว่านโหระพาลงเลย นี่
โอ้ พี่น้อง หอมไปแปดบ้าน 10 บ้าน ผู้ใดแช่ของบ่ทันได้แล้วสิได้อดเด้อบัดนี้ จามจนน้ำหูน้ำตาไหลพี่น้อง เมนูนี่จามกันแปดบ้าน 10 บ้าน
ไม่ได้กินก็ติดใจทุกคน
โอเค
เสิร์ฟ
โอเค ตักใส่จาน
เลยนะ
โอเค ปื๊ด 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 พอแล้ว พอ พอ โอเค สรุปแล้ว เสร็จแล้ว
จังโก้หมูรอบนี้ เพราะรอบที่แล้วมีผู้เฒ่าย่ำไม่ขาดนะคะ เป็นจังโก้หมูนะจ๊ะ
พูดคำว่าเฒ่าอีก <laughs> โอเคค่ะ พี่น้อง เดี๋ยวเราไปกินเบิ่งนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมเอื้องสตอรี่ค่ะ ผัดจังโก้หมูค่ะพี่น้อง มา มา มากินนำกันจ้า